บุษบานารีแห่งพงไพร2ประพันธ์โดยรอรัติการ บทที่2แพทย์หญิงกุสุมาได้ฉีดยาให้กับเจ้านางจองคำเพียงไม่นานอาการของนางก็ดีขึ้นอาการตัวร้อนก็ดับลงได้กินยาหน้าตาดีขึ้นมากแต่การที่เจ้านางจองคำจะหายดีดังเดิมทำให้เจ้านางปิ่นคำเจ้านางอีกองค์ของเจ้าหลวง หลายยุคสมัยแต่นานมาที่มีการแย่งชิงความเป็นใหญ่นั้นทำให้ต้องใช้เล่ห์เพทุบายสารพัด เจ้านายเจ้าขาตอนนี้มีคนแต่งกายประหลาดมารักษาเจ้านางจองคำจนพระอาการดีขึ้นมากได้สติลุกขึ้นนั่งแล้วเจ้าค่ะคนเขาเล่าลือกันว่าเป็นแพทย์มาจากเมืองฟ้าเมืองสวรรค์ นางต้นห้องรีบรายงานแพทย์เทวดาเยี่ยงนั้นนะหรืออีบัวตอง ดีล่ะ กูใครจะมีลูกกับเจ้าหลวงถ้าพวกมันเป็นเทวดาจริงก็ต้องทำให้ข้าสมหวังได้แน่เอ็งไปหามาและเชิญมันมาพบข้าที่นี่บอกไปว่าข้าก็ใคร่ไม่สบายเหมือนกัน เจ้าข้าเจ้านางปิ่นคำว่าแล้วก็กุลีกุจอไปรอคุณหมอกุสุมาและคุณหมออาทิตย์ที่หน้าคุ้ม เจ้านางจองคำเมื่อเห็นทั้งคู่เดินออกมาพร้อมด้วยคนรับใช้ของเจ้านางจองคำเพื่อที่จะพาไปยังเรือนรับรองบัวตองก็ลุกลี้ลุกลนเข้ามาหา ท่านเทวดาทั้งสองเจ้าขาได้โปรดไปดูอาการของเจ้านางปิ่นด้วยเถิดเจ้าค่ะเจ้านางของข้าก็ป่วยแล้วก็มีอาการไม่ต่างจากเจ้านางจองคำเลยนะเจ้าค่ะ โปรดช่วยเจ้านางด้วยเถิดนะเจ้าค่ะ ได้สินำเราสองคนไปด้วยเถิด ไม่นานนักก็มาถึงคุ้มเล็กของเจ้านางปิ่นคำ รีบขึ้นมาด้านบนเลยเจ้าค่ะเจ้านางรออยู่ด้านใน เมื่อขึ้นมาบนเรือนไม้ยกใต้ถุนสูงหลังใหญ่โตสมฐานะแต่ก็มีขนาดรองลงมากว่าคุ้มเจ้านางจองคำเกือบเท่าตัวบ่งบอกได้ถึงสถานะและตำแหน่งของเจ้านางคุ้มนั้น แพทย์เทวดามาแล้วแพทย์เทวดามาแล้วเจ้าข้าเจ้านาง ภาพสตรีที่มีใบหน้าคมดุสายตาปานประหนึ่งสายตาเหยี่ยวนั่งหลังตรงบนตั่งวางตัวเหมือนนางพญา เชิญนั่ง ทั้งสองยืนเก้ๆกังๆว่าจะให้นั่งตรงไหนเพราะที่นี่ไม่มีต่างนั่งเหมือนที่คุ้มนู้นบัวตองเห็นท่าทางงุนงงจึงได้ฉุดมือกุสุมาให้นั่งลงที่พื้นด้วยกันหมออาทิตย์ก็จำเป็นต้องนั่งลงด้วย เอาล่ะที่ข้าเรียกมาวันนี้ก็เพราะอยากจะให้ช่วยข้าต้องการมีบุตรและบุตรของข้าต้องเป็นเจ้าน้อยเท่านั้นข้าไม่ต้องการเจ้านางน้อย เจ้าจะช่วยข้าได้หรือไม่ เราสองคนน่ะเป็นแค่หมอที่รักษาคนไข้ธรรมดาไม่เคยกล่าวอ้างว่ามีสรรพคุณวิเศษอันใดเลยนะคะ นะคะนะคะอย่างนั้นหรือนี่ไงล่ะภาษาของชาวเมืองฟ้าเมืองสวรรค์หาใช่ภาษาของชาวปัญจระไม่ ที่เจ้าไม่ช่วยข้าก็เพราะนางเจ้านางจองคำมันสั่งห้ามใช่หรือไม่ มันว่าจ้างเจ้าเท่าใดข้าจะให้มากกว่าไม่มีใครจ้างอะไรพวกเราทั้งนั้นถ้าท่านอยากจะให้เราช่วยข้าก็พอจะมีวิธีแต่จะให้ออกมาเป็นชายหรือหญิงนั้นเราสองคนเนี่ยกำหนดไม่ได้หรอกนะ เอาล่ะแค่ไม่ใช่ผู้ชายก็ฆ่าทิ้งซะจนกว่าข้าน่ะจะได้โอรสสมใจทั้งสองมองหน้ากันด้วยความรู้สึกที่บอกไม่ถูก เอาเถอะว่ามาได้เจ้าน่ะจะให้ข้าทำเยี่ยงไรเล่าว่ามาสิ ท่านฟังให้ดีนะสิ่งที่จะต้องทำนั้นฉันบอกแค่ว่ามีโอกาสแต่ไม่ได้รับรองผลนะเพราะมันขึ้นอยู่กับตัวท่านเองว่าจะมีความสามารถให้เจ้าหลวงมาตามวันเวลานั้นได้หรือไม่ เจ้าพูดมาเลยดีกว่าเสียเวลา ท่านคงจำวันที่เป็นประจำเดือนของท่านมาได้ใช่หรือไม่ ให้นับก่อนประจำเดือนมา5 วันแล้วประจำเดือนมาวันแรกให้เริ่มนับไปอีกเป็นวันที่1ถ้าประจำเดือนมา3 วันอีก2 วันนั้นเป็นวันที่เหมาะมากค่ะถ้าเกินจากนั้นแล้วถ้าหลีกเลี่ยงไม่ได้ก็มีไปเถอะค่ะแต่บอกเลยว่าโอกาสเป็นเด็กหญิงสูงมากค่ะและยังไม่พอเด็กมีโอกาสไม่สมบูรณ์ด้วยนะคะแต่ถ้าเป็นหญิงจะฆ่าทิ้งการอุ้มท้องหลายคนไม่มีผลดีเลยนะคะจะทำให้ร่างกายทรุดโทรมไม่เต่งตึงสวยงามเจ้าหลวงจะไม่โปรดเอานะเจ้าคะ ครั้งนี้จงใจล้อเลียนถ้าอย่างนั้นก็หมดธุระของเจ้าแล้วอ๋อช่วยจัดโอสถให้ข้าด้วยนะเพื่อเจ้าหลวงมาเยี่ยมข้า ได้เจ้าค่ะกล่าวจบก็วางยาพาราเซตามอลไว้ให้2 เม็ดแล้วจึงให้นางบัวตองไปส่งที่เรือนรับรอง ทางด้านของทีมติดตามของหมออานนท์เดินทางมาจนจะบายสายตาของบุษบาก็เจอเข้ากับเห็ดที่ออกกันมาเป็นกลุ่มใหญ่จึงได้บอกกับพี่ชายให้หยุดพักกินข้าวก่อนพี่หานจ๊ะเดี๋ยวหาที่พักกินข้าวกันข้างหน้าเลยนะข้าเจอเห็ดน่ะเดี๋ยวเก็บแล้วจะตามไปจ้ะกล่าวจบก็แยกจากคณะเดินออกไปไม่ไกลนักก็พบกับเห็ดป่าทั้งเห็ดไข่เห็ดแดง เจ้านารี เอ็งดูระวังหลังให้แม่ด้วยนะ อย่าให้เสือมันย่องมากัดหัวข้าได้ล่ะ ว่าแล้วก็ลวงเอาถุงย่ามขนาดใหญ่ที่ใช้กระสอบปุ๋ยข้าวตัดครึ่งออกมา แล้วก็เก็บเห็ดอย่างตั้งอกตั้งใจ แล้วจู่ๆกลิ่นสาบอันคุ้นจมูกก็โชยเข้ามา เธอลดปืนลงจากบ่าทันที เป็นเวลาที่นารีตะโกนเสียงดังลั่น แม่ ระวังไอ้ดำ เพียงได้ยินคำว่าไอ้ดำเท่านั้น มันก็กระโจนแผ่วลงมา พร้อมกับฉากตัวหลบออกด้านข้าง กระสุนปืนเจาะเข้าที่หน้าท้องทะลุตัดไขสันหลัง ถึงแม้มันจะยังไม่ตายในทันที แต่ก็เป็นอัมพาตไปไหนไม่ได้ เพียงแค่จะส่งกายลุกขึ้นก็ยังทำไม่ได้ เอ๊ะ พราน เสียงปืนนี่นา พราน เกิดอะไรขึ้นกับบุษบาหรือเปล่า เสียงนัดเดียวคงไม่น่าจะมีอะไรนะครับ ถ้าเกิดอะไรขึ้นเจ้านารีน่ะคงมารายงานแล้วล่ะครับ เดี๋ยวข้าไปดูให้เองนายหาร อินสอนขันอาสา ทุกคนที่นั่งพักกันตรงนั้น เพื่อรอทั้งคู่กลับมาถึงจะกินข้าว บุตรยิ่งอะไรหรือ ว้าว ไอ้ดำนี่ มันยังไม่ตายนี่นา ใช่นาอินสอนอัมพาตกิน ไปไหนไม่ได้ละ ฝากจัดการทีนะ ฉันขอเก็บเห็ดอีกหน่อยจะหมดแล้วเนี่ย เอ็งให้นารีไปบอกนายหารก่อนสิ เห็นกำลังเป็นห่วงกันอยู่ ได้จ้ะลุงอิน ข้าไปเดี๋ยวนี้แหละ หายวับไปในทันที ไม่นานนักบุษบากับอินสอนก็กลับมาพร้อมกับเห็ดถุงใหญ่ เมื่อมาถึงทุกคนก็จัดการกับมื้อเที่ยง หลังกินข้าวเสร็จ ลูกหาบก็จัดการช่วยกันตัดขา เสร็จแล้วก็ออกเดินทางต่อไป โดยที่ทิ้งซากไอ้ดำไว้เป็นอาหารของสัตว์กินเนื้อต่อไป พราน คิดว่าคืนนี้มันจะมีอะไรไหมครับ อันนี้ก็พูดยากนะครับ ในป่าเราคาดเดาอะไรไม่ได้เลย และที่สำคัญคืนนี้เราคงต้องนอนพื้นด้วย เพราะละแวกเนี้ยไม่มีไม้เล็กที่จะพอทำห้าง ไม้ไผ่ก็ไม่มีเลยครับ ดูนั่นสิครับ มีร่องรอยการก่อกองไฟ มีก้อนเศร้าอยู่ด้วย พานหารชี้มือไปยังจุดต่างๆ ที่นี่เจอทั้งก้นบุหรี่และกระป๋องบรรจุอาหาร ใช่แล้วครับ เรามากันถูกทางแล้ว ผมดีใจมากเลย ที่ทุกคนยังปลอดภัยกัน ถ้าอย่างนั้นเราจะพักกันที่ตรงนี้เลยนะครับ อินสอนไปจัดการเรื่องเชื้อเพลิงด้วยนะ เพราะคืนนี้เรานอนกับพื้น คงต้องมีกองไฟจนสว่าง ไม่ต้องได้บอกอะไรกันมาก ทุกคนหายไป หาฟืน บุษบากับนารีหายไปล้างเห็ด แล้วก็อาบน้ำ เพราะที่ตรงนี้ไม่ได้ไกลจากลำธารมากนัก ยิ่งฤดูฝนน้ำเต็มลำห้วยกันเลยทีเดียว เจ้านารี เอ็งต้องเป็นคนเฝ้าดูต้นทางให้แม่ด้วยนะ ใครเข้ามาน่ะ หลอกให้หัวโกรนเลยนะ บุษบาบอกกุมารี เพียงไม่นานทั้งคู่ก็กลับมา ในเสื้อผ้าชุดใหม่ ใบตองและเห็ดที่ล้างทำความสะอาดแล้ว เมื่อทั้งหมดหาฟืนมา ก็จัดการห่อใบตองและหมก แบ่งไหว้เจ้าที่ แล้วก็ลงมือกินกันอย่างอร็ดอร่อย หลังจากกินข้าวแล้ว หานก็ทำรั้วอาคมเช่นทุกครั้ง เป็นยังไงพี่ มีอะไรน่าอึดอัดไหม แล้วเอ็งล่ะ รู้สึกยังไงถึงได้ถามพี่ ก็รู้สึกไม่ปกตินะสิ แต่ก็ไม่รู้ว่ามันมาจากอะไร รู้แต่ว่ามันหนักแน่ พี่ก็รู้สึกไม่ต่างกับเอ็ง เอาล่ะ พี่ทำเขตอาคมแล้วบุตรน่ะก็ทำธนู8ทิศอีกชั้นละกันนะ เมื่อบอกน้องสาวแล้วก็เดินเข้าไปคุยกับอินซอนแล้วก็ลูกหาบ เมื่อสั่งความเสร็จก็เดินเข้ามาหาหมออานนท์แล้วก็น้องสาว มีอะไรหรือเปล่าครับพลาน เห็นหน้าตาเคร่งเครียดเลยนะครับ คุณหมออานนท์ว่า กลิ่นไม่ค่อยดีนะครับ ทั้งอากาศและก็ความเงียบ อะไรที่ดูนิ่งสงบมาก มันไม่ปกติทั้งนั้นแหละครับ แต่คุณหมอก็ไม่ต้องกังวลนะครับ ผมกับน้องน่ะจะดูแลทุกคนให้ดีที่สุด ผมน่ะเชื่อมือคุณกับน้องสาวครับ เพราะทุกเรื่องที่เกิดขึ้นมาในป่าเนี้ย มันไม่เกินความสามารถของคุณทั้งสองเลย ขอบคุณมากครับ เขาที่อยู่นั้นน่ะ ดูมันใหญ่โตแล้วก็ลึกลับมากเลยนะครับ มันเป็นดังนั้นครับ ที่ตรงนี้ไม่เคยมีใครในหมู่บ้านเข้ามาถึง ความรกชัดที่ดูจะมากกว่าป่านอกมากครับ ผมเนี่ยไม่เข้าใจเลยจริงๆ ว่าทำไมถึงได้เข้ามาลึกขนาดนี้ บางทีการที่คุณหมอทั้งสองเข้ามาที่นี่ อาจจะเพราะกำลังมีเหตุที่ต้องมา แต่ไม่ได้มาเพราะความตั้งใจ ยิ่งคนภายนอกด้วยแล้ว ไม่แน่ว่าอาจจะมีอะไรดลจิตดลใจก็เป็นไปได้นะครับ ครับ ผมจะเชื่อฟังพลาน น้องสาวแล้วก็อินสอนนะครับ ค่ำคืนนี้ดูช่างสว่างไสว นี่เขาลืมไปแล้วหรือว่า คืนนี้เป็นคืนวันพระใหญ่ วันพระจันทร์เต็มดวง แสงจันทร์นวลลอยเด่นบนท้องนภา สาดส่องลอดลงมา ทำให้เห็นสภาพโดยรอบเป็นบริเวณกว้างขวาง เวลาล่วงเลยผ่านไป โดยที่ไม่มีแม้แต่เสียงสัตว์ร้อง หานยังคงสดับรับฟังอยู่ข้างๆน้องสาว อินสอนได้รับคำสั่งจากหานให้เฝ้าสังเกตการณ์ ทันใดนั้นเสียงหมาเห่าหอนก็ดังแว่วมาแต่ไกล พี่หานข้าว่าเสียงมันน่ะไม่เหมือนเสียงหมาทั่วไปเลยนะ บุษบาว่าเพราะรับรู้ถึงสิ่งผิดปกติ เสียงที่โหยหวนผิดไปจากทุกครั้ง ทั้งสองลุกขึ้นนั่ง ฟังเสียงที่มันดังใกล้เข้ามา อินสอนเองก็ลุกขึ้นแล้วเดินเข้ามาหา พลาน พลาน ได้ยินไหมครับ เสียงมันน่ะฟังต่างจากหมาป่าทั่วไป นั่นสิ ผมเองก็กำลังฟังอยู่เหมือนกัน หานว่า หมออานนท์เองก็ตื่นขึ้นมาเช่นกัน ตื่นตั้งแต่เสียงหอนอันน่ากลัวเริ่มต้นขึ้น พรานครับ เสียงนั่นน่ะเหมือน เหมือนอะไรครับคุณหมอ เสียงเหมือนมนุษย์หมาป่า มนุษย์หมาป่าเหรอครับ ผมไม่เคยได้ยิน หรือว่าเป็นหมาผีใช่ไหมครับ มันมากกว่านั้นนะครับ ในต่างประเทศ มนุษย์หมาป่าเนี่ยจะจัดอยู่ในกลุ่มแวมไพร์หรือผีดูดเลือด การกำเนิดหรือที่มาผมไม่รู้เลย รู้แต่เพียงแค่ว่าทุกคืนพระจันทร์เต็มดวง มันก็จะโหยหวน แล้วก็ออกมาอาละวาด กัดกินทุกอย่างที่มันพบเจอ และโปรดปรานมาก นั่นก็คือมนุษย์ แต่ว่าคนที่ถูกกัดแค่เพียงน้อยนิด ไม่ได้ถูกกัดกิน ก็จะกลายร่างเป็นมนุษย์หมาป่าไปเหมือนกัน แต่ทว่าเรามาถึงตรงนี้ก็ไม่สามารถที่จะเล่าต่อไปได้อีก เมื่อเสียงนั้นดังใกล้เข้ามา พร้อมกับเสียงสบสาบรายล้อมที่พัก เงาวูบไหวในตาแดงฉาน มันเคลื่อนไหวได้รวดเร็ว จนไม่สามารถที่จะใช้สายตาโฟกัสได้ ก่อนที่มันจะมายืนจังก้าอยู่นอกเขตอาคม ทุกคนมองสิ่งที่ปรากฏอยู่เบื้องหน้า มันคือมนุษย์หมาป่า อย่างที่หมออานนท์บอก ร่างกายเป็นชายกำยำ แต่มือเท้าเป็นเท้าสุนัข ที่มีเล็บยาวโง้ง แต่ส่วนหัวที่เป็นกึ่งมนุษย์ กึ่งหมาป่า เขี้ยวแหลมโง้งเต็มปาก โชคยังดีที่ทำเขตอาคมสองชั้น ทำให้มันไม่สามารถเข้ามาได้ แต่มันก็ไม่ยอมไปไหน ร้องโหยหวนวิ่งวนรอบๆ แม่ แม่ ยิงมันสิยิงมัน ตัวมันใหญ่แบบนั้น น่ากลัวมากเลยนะ เอ็งใจเย็นก่อนสิเจ้านารี ดูพวกมันก่อน ข้ากับพ่อลุงก็ไม่ได้อยากจะสร้างเวรสร้างกรรมกับสัตว์ใด เสียงปืนไรเฟิลของคุณหมออานนท์ที่ลั่นไกออกไป กระสุนแค่ปะทะมันผงะไปเท่านั้น แต่มันยิ่งเพิ่มความโกรธเกรี้ยวและดุร้ายขึ้นไปอีก กระสุนธรรมดาไม่ระคายผิวมันเลยพราน เราจะเอายังไงกันต่อไปดี ผมกับน้องเนี่ยขอลองด้วยกระสุนอาคมนี้ดูก่อนนะครับ หานกล่าวจบก็ลั่นไกส่งกระสุนออกไปพร้อมๆกับบุษบา โดยที่ไม่ได้นัดหมาย เปรี้ยง เปรี้ยง มันส่งเสียงร้องรั่นด้วยความเจ็บปวด กระสุนของบุษบาที่เล็งไว้ตรงอกด้านซ้าย แต่เมื่อมันก้มตัวลง กระสุนของเธอพลาดเป้าไปโดนเข้าที่หัวไหล่ ส่วนพรานหานนั้นเล็งเข้าที่ระหว่างดวงตาทั้งคู่ และมันก็ไม่พลาดเป้า มันกระเด็นไปหงายท้อง และสิ้นฤทธิ์อยู่ตรงนั้น ที่เหลือวิ่งตามตัวที่บุษบายิงได้รับบาดเจ็บไป แต่ตัวที่ล้มตายอยู่นั้นก็กลับกลายร่างเป็นเพียงหมาป่าธรรมดา แต่มันตัวใหญ่กว่าธรรมดาไปหลายเท่า ไม่ได้สลายไปเหมือนกับสมิง ผมว่าคืนนี้มันคงไม่มาแล้วล่ะครับ คุณหมอนอนพักได้เลยนะครับ ได้ครับ ขอผมบันทึกภาพไว้เป็นที่ระลึกได้ไหมครับ เชิญได้ตามสบายเลยครับ ทางด้านสองพรานและสารวัตรก้องยังคงวนเวียนอยู่กับกองหินใหญ่ที่ทั้งสามมองเห็นเป็นกองสมบัติ คุณอาทิตย์ คุณว่าป่านนี้ก้องกับสองพรานน่ะจะเป็นยังไงกันบ้างล่ะคะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน และอดที่จะเป็นห่วงไม่ได้ ถ้าอย่างนั้นเราขอเข้าเฝ้าเจ้าหลวงวันพรุ่งนี้ และขอให้ท่านช่วยหากันดีกว่านะคะ เมื่อพบกันแล้วจะได้ขอให้ท่านให้คนของท่านพาออกไปจากที่นี่ เมื่อออกไปจากที่นี่ได้แล้ว เราจะกลับกันเลย ไม่ไปหาและล่ะสมบัติบ้าบออะไรนั่น คุณหมอสาวภรรยาว่า บ้านเรือนของที่นี่ล้วนเป็นไม้ที่แกะสลักสวยงาม หลังไม่ใหญ่มากที่ใช้รับรองแขก แต่คุ้มเจ้าหลวงนั้นดูใหญ่โตกว้างขวางงดงาม อากาศของที่นี่ไม่หนาว ไม่ร้อน ไฟส่องสว่างนั้นหรือ ก็แสนแปลก มันไม่มีคบใต้หรือหลอดไฟทันสมัย แต่มันมีเพียงวัตถุบางอย่างที่มีลักษณะเหมือนก้อนหิน แต่เมื่อสิ้นแสงตะวัน มันก็สว่างเรื่อเรืองขึ้นมา เมื่อมีแสงตะวันก็ต้องมีทิวาและก็ราตรี นั่นก็ถือว่าเราทั้งสองยังคงอยู่ในจักรวาลนี้อยู่ ทั้งคู่คิด หลับนอนกันจนถึงเช้า ออกไปเดินเล่นกันหน้าคุ้ม เพื่อรอเวลาให้ฟ้าสาง เพราะได้ตั้งใจว่าจะไปเยี่ยมไข้และดูแลอาการของเจ้านางจองคำ แพทย์เทวดามาตรวจอาการไข้ของเจ้านางจองคำหรือเจ้าคะ ถูกต้องแล้ว เราสองคนมาตรวจอาการเจ้านาง เจ้านางน่ะตื่นหรือยังละบัวไหล เจ้านางกับเจ้าหลวงตื่นแล้วเจ้าค่ะ เดี๋ยวคงจะออกมา เจ้าหลวงค้างที่นี่หรือ ข้าเจ้าขอเชิญท่านทั้งสองไปนั่งรอที่ต้นก่อนนะเจ้า ว่าแล้วก็เดินนำไป เมื่อนั่งลงรอสักครู่ ทั้งสองจึงเดินเข้ามา มีเรื่องอันใดหรือท่านทั้งสอง หรือว่ามาดูอาการของเจ้านางของข้า ใช่แล้วค่ะ เราสองคนน่ะมาดูอาการเจ้านาง เพื่อดูให้แน่ใจว่าหายจากเจ็บป่วย และแข็งแรงดีแล้ว เราทั้งสองจะออกตามหาเพื่อนของพวกเราที่พลัดหลงกันตอนที่อากาศวิปริต ก่อนที่พวกเราจะมาถึงที่นี่ อ๋อ ถ้าท่านหมายถึงมนุษย์ทั้งสามนั่นแล้วก็ ท่านทั้งสองวางใจเถิด ทั้งสามยังคงปลอดภัยดี คุณคะ ก้องกับสองพรานนั้นน่ะ ยังไม่ตายค่ะ ยังปลอดภัย คุณหมอกุสมาว่า เจ้านางทั้งสองก็ได้หายเจ็บไข้แล้ว หลังจากเจอกับสองคนนั้นแล้ว โปรดส่งเราทั้งหมดออกจากเมืองด้วยเถิด นั้นท่านทั้งสองกินข้าวปลาให้เรียบร้อย เดี๋ยวข้าจะให้คนพาไปหาทั้งสาม ขอบคุณครับ ขอบคุณค่ะ สารวัตรก้องเกียรติ พรานเดชและก็พรานมิ่ง ตอนนี้มีสภาพที่อิดโรย นอนกอดก้อนหิน และใช้ก้อนหินหนุนต่างหมอน ก้อง ก้อง นายเป็นอะไร พรานเดช พรานมิ่ง นี่พวกคุณเป็นอะไรกันไป นี่คือสถานที่ส่องกิเลส กิเลสในใจมีอย่างใด ก็จะเห็นอย่างนั้น ดังเช่นก้อนหินเหล่านั้น คนโลภเหล่านั้นจะมองเห็นเป็นทรัพย์สินเงินทอง จะเกิดความคิดว่าเป็นของตัว และหวงแหนดังเฉกเช่นมนุษย์ทั้งสามนั่นแหละ น่ากลัวจริงๆ ไม่มีสิ่งใดจะน่ากลัวเท่ากิเลสในใจเลยนะคะ แล้วเราจะช่วยพวกเขาได้อย่างไรบ้างล่ะ ไหนๆก็มาด้วยกันแล้ว ก็ไม่อยากจะทิ้งเขาไว้แบบนี้ นอกจากกองหินอันใหญ่โตแล้ว พวกท่านเห็นอันใดอีก ชายหน้าเหี้ยมเอ่ยถาม กองกระดูกค่ะ ฉันเห็นกองกระดูกและก็หัวกะโหลกของมนุษย์ นั่นแหละความจริง มนุษย์ที่หลงเข้ามานี่ ก็จะมาด้วยความโลภและจะเอาชีวิตมาทิ้งกันที่นี่ พวกเจ้าไปนำตัวมันทั้งสามขึ้นมา กล่าวจบคนของเขาก็ลงไปหิ้วปีกทั้งสามขึ้นมา เมื่อขึ้นมาได้แล้ว สภาพของทั้งสามที่ไม่ได้หลับได้นอน และไม่ได้กินอะไรเลย มา2 วันทำให้สภาพที่เห็นดูแย่เกินกว่าที่จะคิด ก้อง พลาน ได้โปรดช่วยพาพวกเขากลับไปยังเรือนรับรองของพวกข้าก่อนได้ไหม แน่นอนท่าน เพราะเป็นคำสั่งของเจ้าหลวงที่สั่งให้ดูแลจนกว่าท่านทั้งสามจะหายและให้ท่านรออยู่ที่นี่ อยู่เมืองนี้รอชาวคณะที่ได้ออกติดตามมารับตัวพวกท่านไป เพราะในคณะจะมีผู้มีคุณธรรมและมากไปด้วยฝีมือมารับพวกท่านถึงจะปลอดภัย ที่ป่านอกทั้งหมดตื่นขึ้นมาในเช้าที่อากาศไม่สู้จะดีนัก อินสอนนำคนงานไปขุดหลุมฝังเจ้าหมาป่ายักษ์ที่ตอนนี้มันเหลือเพียงร่างหมาป่าธรรมดาธรรมดา เมื่อจัดการกับมื้อเช้าแล้วเริ่มออกเดินทาง ยิ่งเดินอากาศก็ทวีความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ ต้นไม้แห้งตาย และมันก็ไม่ปรากฏให้เห็นอีกเลย นอกจากผืนทรายที่ไกลสุดลูกหูลูกตา ทุกคนเริ่มมีอาการกระปกกระเปรี้ย พรานครับ นี่มันทะเลทรายชัดๆ หมายความว่าไงคุณหมอ ก็หมายความว่าต่อจากนี้ไปสุดลูกหูลูกตาเราก็จะเจอแต่ทรายทรายแล้วก็ทรายที่ร้อนละอุแล้วก็แห้งแล้ง กลางคืนจะหนาวเย็นถ้าเราโชคดีมีชีวิตรอดไปได้นะหรือไม่อีกทีเราอาจจะเจอโอเอซิสถ้าไม่สโตรกไปเสียก่อน ข้อควรปฏิบัติก็คือน้ำเวลาที่กระหายน้ำจงค่อยๆอมก่อนหนึ่งอึกอมไว้ในปากให้ชุ่มชื้นเสียก่อนแล้วค่อยปล่อยมันไหลผ่านลงคอไป แต่เราจะใช้เพียงอึกเดียวเท่านั้นเมื่อคอแห้งเป็นผงก่อนก็ค่อยทำในวิธีเดิมๆถ้าอดทนได้ก็ให้อดทนไปก่อนไม่ไหวแล้วค่อยดื่มหมออานนท์บอกกับทุกคน ทะเลทรายแห่งนี้มันมีจริงๆในโลกภายนอกใช่ไหมครับคุณหมอมันอยู่ที่ไหนล่ะครับตามที่ผมได้รู้และก็ศึกษามาพอสมควร แล้วการที่จะมาที่นี่ได้ก็ต้องนั่งเครื่องบินกันหลายชั่วโมงถ้ากลับเราก็ต้องนั่งเครื่องบินกลับกันอย่างนั้นเหรอคะบุษบาถามแม่แม่นี่เรากำลังเดินทางไปนรกหรือเปล่าเนี่ย ข้าร้อนเหลือเกินถ้าต้องทรมานนานแบบเนี้ยให้ตาพายุมารับไปเถอะแม่ อินสอนช่วยดูคนงานทั้งสี่ด้วยนะเดี๋ยวผมจะหาวิธีก่อน อินสอนรู้หน้าที่ได้เป็นอย่างดีหานสำรวมจิตระลึกถึงหลวงปู่ หลวงปู่ครับครั้งนี้ถือว่าเป็นการอับจนหนทางของผมแล้วจริงๆที่จะพาชาวคณะกลับไป เจ้าหานการหลงป่านั้นถ้าเป็นหลงอยู่ในป่าหาทางออกไม่ได้ ถ้าไม่ข้ามเครือเขาหลงก็เจออาถรรพ์ป่า แต่ถ้าเจอเหตุการณ์แบบนี้ก็เรียกว่าเจออาถรรพ์ใหญ่ พวกเจ้าจงรักษาชีวิตรอดให้ถึงราตรีนี้จะมีหิ่งห้อยตัวเล็กๆนำทางพวกเจ้าให้ออกไป จำคำของหลวงปู่ไว้ สิ้นเสียงหลวงปู่ภาพนิมิตของท่านก็หายไปทุกคนยกมือไหว้สาธุการ ทนเอาอีกนิดนะพวกเราคงไม่กี่ชั่วโมงนี้แล้วล่ะ จะค่ำมืดสิ่งที่จะทำให้เราประหยัดพลังงานที่ดีที่สุดคือการอยู่กับที่ ในกระเป๋าเครื่องมือแพทย์ของผมมีแอมโมเนียเดี๋ยวผมจะชุบสำลีแจกทุกคนนะครับเพื่อใครรู้สึกไม่ค่อยดีหรือหน้ามืดเป็นลม ใช้แกว่งแกว่งผ่านจมูกจะช่วยได้ ทุกคนรับแอมโมเนียมาจากหมออานนท์โบกสะบัดพัดไปมาผ่านจมูกอากาศที่นี่มันแปลกมากเลยนะคะไม่มีแม้แต่ลมยืนอยู่เฉยๆก็ร้อนเท้าไม่มีแม้แต่ต้นไม้สักต้น ถ้ามันขึ้นได้คงจะเป็นต้นไม้วิเศษแน่ล่ะ อดทนเอากันเถอะนะคิดเสียว่ามาซ้อมลงนรกก่อนก็แล้วกัน กุมารีน้อยหัวเราะอย่างขบขัน เจ้านารีเอ้ย เอ็งก็ดันมาปล่อยมุกให้ขำอะไรกันตอนนี้ เขาร้อนกันหน้าดำคร่ำเครียดกันแล้วนะเอ็ง โธ่ ก็จะไปยากอะไรล่ะ วายโยกสินัง วายโยกสินัง แป๊บเดียวเหลียวลมก็มานะแม่ เออ จริงด้วยสิ ขอบใจเอ็งมากนะนารี เอ็งนี่ฉลาดจริงๆ บุษบาหลับตา เจริญวายโยกสิณ เพียงไม่นานเสียงอื้ออึงก็ดังมา พร้อมกับการมืดฟ้ามัวดิน ตายแล้วบุษบา คุณกำลังเรียกพายุทะเลทรายนะ ลูกหาบทิ้งสัมภาระแล้ววิ่งออกไปทางด้านข้าง กล่าวจบก็ฉุดข้อมือของหญิงสาวออกวิ่ง หานก็วิ่งตามมาติดๆ เมื่อพ้นรัศมีของลมแล้ว ทำเอาทั้งสามหอบแฮกๆ แล้วพายุทะเลทรายลูกย่อมก็ผ่านไป และจางลงเรื่อยๆ และสลายไปในที่สุด เจ้านารี ไงเอ็งบอกให้ข้าเรียกลมไงวะ นี่เกือบจะเอาพวกข้าแห้งแดดแล้วไหมล่ะเอ็ง